สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันต่อ หลังจากสุมาอี้เอ่อปราบกบฏเลียวตังได้สำเร็จพอกลับมาถึงเมืองหลวงเนี่ยปรากฏว่าสถานการณ์ในวุยก๊กกำลังวุ่นวายเลยทีเดียวครับ จักรพรรดิโจยอยประชวรหนักใกล้จะสวรรคตแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ล่ะครับ เราจะมาดูกันว่าสุมาอี้เนี่ยเขาใช้ไหวพริบและก็การวางแผนรับมือกับวิกฤตเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งนี้ยังไง
ค่ะ ประเด็นสำคัญเลยนะคะก็คือความไม่แน่นอนเรื่องการสืบทอดอำนาจในวีก๊กตอนนี้ละค่ะ เพราะว่ารัชทายาทโจฮองยังทรงพระเยาว์มาก แค่ แปด ขวบเอง
แปดขวบเองเหรอครับ โอ้โห เด็กมาก
ใช่ค่ะ มันก็เลยเปิดช่องให้เกิดการเอ่อชิงไหวชิงพริบทางการเมืองกันอย่างเข้มข้น ซึ่งแน่นอนว่าซูมาอี้ก็ต้องเข้ามาพัวพันด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย วิกฤตมันเริ่มจากที่จักรพรรดิโจยอยประชวรหนักค่ะ หลังจากที่ทรงฝันร้ายถึงอดีตฮองเฮาที่เคยสั่งประหารไปนะคะ พระอาการก็เอ่อทรุดลงเร็วมากเลย
ครับพออาการทรุดก็ทรงกังวลเรื่องคนสืบทอดบัลลังก์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะโจฮองยังเด็กมาก ตอนแรกก็ทรงพยายามจะตั้งเอียนอ๋องโจฮู ซึ่งเป็นญาติสนิทให้เป็นผู้สำเร็จราชการ
อ๋อ แต่เหมือนโจฮูปฏิเสธไป
ใช่ค่ะ โจฮูปฏิเสธไปเพราะแกไม่ได้เป็นคนมักใหญ่ไฟสูงอะไร ทีนี้พวกขันทีชนสนิทอย่างซึงจูเล่าห่อง ก็เลยฉันเอ่อเสนอชื่อโจซองขึ้นมาแทน
โจซองนี่ลูกชายโจจิน อดีตแม่ทัพใหญ่
ใช่ค่ะ โจยอยก็ทรงเห็นชอบนะคะ แต่เพื่อไม่ให้มีปัญหา ขันทีก็เสนออีกว่าให้ส่งโจฮูไปไกลๆเลย ไปปกครองเมืองเลียวต่างนู่น โจฮูก็เลยจำใจต้องไป
อ้าว กลายเป็นว่าโจซองก็เลยได้ตำแหน่งผู้สำเร็จราชการ แล้วก็ได้เป็นจอมพลคุมอำนาจเบ็ดเสร็จไปเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ได้คุมทั้งทหารทั้งบริหารไปเลย แต่ว่าโจยอยเองก็ยังไม่ค่อยวางใจเรื่องศึกนอกเท่าไหร่ ก็เลยมีรับสั่งด่วนให้ตามสุมาอี้กลับมาเข้าเฝ้าที่เมืองฮูโต
ครับ แล้วก็มาถึงฉากสั่งเสียที่เอ่อค่อนข้างสะเทือนอารมณ์เหมือนกันนะ โจยอยจับมือสุมาอี้ฝากฝังรัชทายาทโจฮอง
ใช่ค่ะ มีการเปรียบเทียบตัวเองกับเล่าปี่ที่ฝากฝังเล่าเซียนไว้กับขงเบ้งด้วย
อืม ขอให้สุมาอี้กับโจซองช่วยกันดูแลโจฮอง แล้วก็ให้โจฮองนับถือสุมาอี้เหมือนพ่อ
ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานโจยอยก็สวรรคตค่ะ ตอนนั้นประชนมายุแค่ สามสิบหก พรรษาเอง ครองราชย์ได้ สิบสาม ปี โจฮองก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้องค์ที่สาม
โจฮองนี่จริง ๆ แล้วมีข้อมูลว่าเป็นบุตรบุญธรรม อาจจะเป็นลูกของอ๋องแห่งบูเซ็ง
ค่ะ ก็มีข้อมูลแบบนั้นอยู่ ก็เท่ากับว่าตอนนี้วุยก๊กมีผู้สำเร็จราชการร่วมสองคนคือซูมาอี้กับโจซอง
แต่การมีผู้สำเร็จราชการสองคนแบบนี้ แถมบารมีก็ดูจะต่างกันเยอะ ก็น่าจะนำไปสู่ปัญหาหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะฝั่งโจซองเริ่มรู้สึกว่าอำนาจตัวเองถูกท้าทาย เริ่มเอ่อหวาดระแวงในตัวสุมาอี้มากขึ้นเรื่อยๆ
ก็คงกลัวบารมี กลัวความสามารถของสุมาอี้ที่เพิ่งปราบขงเบ้ง ปราบกบฏมาหมาด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนสนิทอย่างโฮอันคอยยุยงด้วย บอกว่าโจซองมีอำนาจสูงสุดแล้ว ไม่ต้องไปเกรงใจซูมาอี้หรอก แล้วก็ยังไปขุดเรื่องเก่าๆ ความขัดแย้งระหว่างโจจินพ่อของโจซองกับซูมาอี้มาตอกย้ำอีก
ๆโอ้ยุคแบบนี้โจซองทำยังไงต่อครับ
โจซองก็ตัดสินใจเลยค่ะว่าจะต้องกำจัดอำนาจซูมาอี้ให้ได้ ก็วางแผนกับพรรคพวก เสนอฮ่องเต้โจฮองให้แต่งตั้งซูมาอี้ขึ้นเป็นตำแหน่งไทฟู่
ไทฟู่ มหาราชครูเหรอครับ ตำแหน่งก็ดูสูงส่งดีนี่นา
ใช่ค่ะ ตำแหน่งสูงส่งมาก ให้เกียรติสูงสุดเลย แต่ประเด็นคือ เป็นตำแหน่งที่ไม่มีอำนาจทางทหารเลยค่ะ คือเหมือนยกขึ้นหิ้งไปเลย เป็นการริบอำนาจแบบเนียนๆอ่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เป็นการปลดอาวุธทางการเมืองว่างั้นเถอะ แล้วสุมาอี้ว่ายังไงครับ โดนแบบนี้
สุมาอี้ก็ต้องยอมรับราชโองการนั่นแหละค่ะ พอสุมาอี้ไม่มีอำนาจทหารแล้ว โจซองก็ไม่รอช้าเลย รีบแต่งตั้งน้องชายตัวเอง พวกโจอี้ โจหุ่น โจงาน แล้วก็คนสนิทอย่างโฮอัน เต็งเหยียง เต็งปิด เข้าคุมตำแหน่งสำคัญสำคัญหมดเลย
เรียกว่ารวบอำนาจเบ็ดเสร็จเลยทีนี้ แล้วสุมาอี้ล่ะครับ จะทำยังไงต่อ อยู่ในสถานการณ์ที่เอ่อค่อนข้างอันตรายแล้วนะ
ค่ะ สุมาอี้รู้ตัวดีเลยว่ากำลังโดนจับตา แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เลยตัดสินใจใช้แผนเด็ดเลยค่ะ คือป่วยการเมือง
ป่วยการเมือง แกล้งป่วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แกล้งป่วยหนักทำเป็นว่าทำงานไม่ไหวแล้ว แล้วก็ยื่นหนังสือลาออกเลย บอกว่าจะขอกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิด แล้วก็พาลูกชายทั้งสองคน สุมาสุสุมาเจียว กลับไปด้วยกันหมดเลย
โห แล้วโจซงเชื่อเหรอครับ แผนนี้
เชื่อสนิทเลยค่ะ โจทรงคิดว่าสุมาอี้แก่แล้ว ป่วยหนักจริง หมดสภาพแล้วจริง ๆ ก็เลยเลิกสนใจไปเลย คราวนี้ก็เหิมเกริมใหญ่เลยค่ะ ใช้อำนาจตามใจชอบ มีเรื่องยักยอกของหลวง ชอบหนีไปล่าสัตว์นอกเมืองทีละนาน
แม้จะมีคนเตือนก็ไม่ฟัง อย่างน้องชายโจอี้หรือควรห้อม
ๆ ใช่ค่ะ เตือนก็ไม่ฟังประมาทมาก แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ
อ้าว ยังไงต่อครับ
เวลาผ่านไปเกือบสิบปีค่ะ โจซงก็เอ่อเกิดระแวงขึ้นมาอีกนิดหน่อย
ตั้งสิบปีเลยเหรอครับ กว่าจะระแวงใหม่
ใช่ค่ะ สิบ ปี โจซงก็เลยสั่งให้ลีซินขุนนางที่กำลังจะไปรับตำแหน่งที่เมืองเซียงจิ๋วแวะไปเยี่ยมสุมาอี้หน่อย ไปดูลาดเลาซิว่าเป็นยังไงบ้าง
คราวนี้สุมาอี้จะทำยังไงล่ะครับ โดนส่งคนมาเช็คแบบนี้
สุมาอี้รู้ทันอยู่แล้วค่ะ ก็เตรียมการแสดงฉากใหญ่ไว้รอเลย คราวนี้ต้องเอาให้เนียนกว่าเดิมอีก
แสดงเป็นอะไรครับ
แกล้งป่วยหนักกว่าเดิมอีกค่ะ ทำเป็นนั่งบนเตียง ห่มผ้าหนาๆ ตัวสั่น ทำเป็นหูตึง ฟังลีซินพูดชื่อเมืองเซียงจิ๋ว ก็แกล้งทำเป็นฟังผิดเป็นเป้งจิ๋ว
โอ้โห เล่นใหญ่มาก
ยังมีอีกค่ะ แกล้งทำน้ำแกงหกเลอะเสื้อผ้า ดูอ่อนแอสุดๆ แล้วก็ยังฝากฝังลูกชายทั้งสองคนกับลีซินด้วยนะ บอกว่าเป็นคนโง่เขลาไม่ได้เรื่อง ฝากลีซินช่วยดูแลด้วย คือแสดงเต็มที่ว่าตัวเองนี่ใกล้ตายแล้วจริง ๆ
แล้วผลเป็นไงครับ ลีซินเชื่อไหม
เชื่อสนิทเลยค่ะ แต่ไปรายงานโจซงว่าสุมาอี้เนี่ยป่วยหนักจริง ๆ ใกล้ตายเต็มทีแล้ว ไม่มีพิษสงอะไรเหลือแล้ว โจซงได้ฟังก็ดีใจมาก หายระแวงเป็นปลิดทิ้งเลย คราวนี้สบายใจละ หมดเสี้ยนหนามแล้ว
ประมาทสุดๆ ไปเลย
ใช่ค่ะ ประมาทอย่างสิ้นเชิงแต่หารู้ไม่ว่า นั่นคือสิ่งที่สุมาอี้ต้องการ
เบื้องหลังละครฉากใหญ่นี้ สุมาอี้มีแผนอะไรซ่อนอยู่ครับ
พอลีซินกลับไปปุ๊บ สุมาอี้ก็เฉลยแผนให้ลูกชายฟังเลยค่ะ บอกว่าการที่ลีซินเอาข้อมูลผิดๆเนี่ยไปบอกโจซงน่ะ จะทำให้โจซงตายใจสุดๆ แล้วจะต้องออกไปล่าสัตว์นอกเมืองอย่างสบายใจแน่นอน
แล้วนั่นก็คือ
อากค่ะ
โห เป็นสุดยอดกลยุทธ์จริง ๆ ครับ ทั้งการรอคอย ความอดทน แล้วก็การแสดงที่แนบเนียนมาก
ใช่เลยค่ะ กลยุทธ์แสร้งป่วยของซูมาอี้นี่ เป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งมากของการใช้ความอดทน คือรอถึง สิบ ปีนะคะ ไม่ใช่แค่รอเฉยๆ แต่เป็นการประเมินสถานการณ์ เก็บข้อมูล แล้วก็รอจังหวะที่ศัตรูประมาทที่สุด มันแสดงถึงวินัยทางการเมือง การวางแผนที่ซับซ้อนมาก
เหมือนแผนซ้อนแผนของจิวยี่ในศึกผาแดงเลยนะครับ แต่คราวนี้ซูมาอี้เป็นคนคุมเกมเอง
คล้ายๆกันค่ะ แต่ครั้งนี้ซูมาอีคือคนที่กุมสถานการณ์ไว้ได้หมดเลย ในทางกลับกันความประมาทของโจซองนี่แหละค่ะ การที่เชื่ออะไรง่ายๆ โดยไม่ตรวจสอบให้ดี มันกลายเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ซูมาอีรอคอยมานาน
ครับ น่าสนใจมาก เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะครับว่า ในโลกของการต่อสู้แย่งชิงอำนาจแบบนี้ บางทีการแสดงความอ่อนแอออกมาอย่างเอ่อแนบเนียน ถูกจังหวะ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นที่มาของความแข็งแกร่ง หรือเป็นหนทางสู่ชัยชนะได้เหมือนกัน